สวัสดีครับ The Story Matter อาจารย์ปรัชนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะ คือก่อนหน้านี้ต้องย้อนกลับไปว่ามีโอกาสได้ได้รับเกียรติได้รับเชิญจาก ทางโรงเรียนนะฮะให้ไปพูดนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ ลูกนะฮะหรือว่า ครอบครัวอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงแล้วเราไม่ได้อยากไปเล่าเรื่องครอบครัวหรืออะไรให้ฟังหรอกเพียงเราก็เลยมองประเด็นในเรื่องของการศึกษาแล้วกันนะฮะด้วยความที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในวงการการศึกษาเนี่ยมาประมาณ สิบ กว่าปีจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับก็คือเริ่มสอนครั้งแรกเนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับในสี่สิบแปด แถวๆนั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสเห็นเทรนด์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นใน วงการการศึกษาเยอะมากๆเลย เด็กที่มาเรียนกับเราก็เปลี่ยนเจเนอเรชันไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนจนแบบ จากแรกๆที่เราเริ่มสอนเนี่ยลูกศิษย์เราก็จะมีอายุใกล้ๆกันเนาะคือวัยเนี่ยห่างกันเต็มที่ ห้าปีหกปีแถวๆนั้นเองแต่ว่าวันเนี้ย ลูกศิษย์ที่เราสอนเนี่ยอย่างสมมติเด็กปีหนึ่งเนี่ยก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ Generation C หรือ Z ไปแล้วปีเกิดก็ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบหก ก็คือปีที่ผมเริ่มเป็นอาจารย์นั่นแหละนะทีนี้ สิ่งต่างๆมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับมันมัน disrupt ไปเยอะมากพฤติกรรมการเรียนของเด็กก็เปลี่ยนไปนะฮะการสอนของเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตาม อย่างลูกผมเองเนี่ยนะฮะอยู่ในชั้นอนุบาล คือถ้าย้อนไปในช่วงที่มีโควิดใหม่ๆเนี่ยผมจำได้นะว่าลูกชายเนี่ยเข้าไปเรียนอนุบาลหนึ่งอยู่สักแป๊บเดียวนะฮะสักประมาณเทอมหนึ่ง แต่ว่าโควิดก็เริ่มมานะเริ่มมาเสร็จปั๊บอ่าแรกๆก็ยังไม่เท่าไหร่ใส่แมสนะใส่หน้ากากไปเรียนได้แต่หลังๆมานี่ก็คือว่า ปัดเป็นออนไลน์หมดเลย อนุบาลสองนี่คือออนไลน์แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเด็กในยุคเนี่ย เด็กในยุคที่เป็น Gen Alpha อย่างลูกเนี่ยก็คือ อ่า digital native นะคือเขาจะโตมาโดยที่เขารับรู้ไปแล้วว่าเขาเรียนออนไลน์มาตั้งแต่เด็กนะครับเด็กมหาวิทยาลัยที่ผมสอนเหมือนกันก็บางทีหายไปปีหนึ่งเลยไปเจอกันหน้าจอนะครับมันก็เลยทำให้ผมมามองว่าเอ๊ะ ในแวดวงการศึกษาเองเนี่ยเมื่อมันเกิดการ disrupting classroom เงี้ยนะฮะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตคืออะไร แน่นอนครับว่าความคุ้นชินต่างๆเหล่านี้มันมัน move ทุกคนขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์มัน move ทุกคนมาสิงสถิตอยู่ที่หน้าจอมาสื่อสารกันผ่านหน้าจอใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ย ตลอดช่วงเวลาที่เขาได้อยู่บ้านได้เรียนจากที่บ้านเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ต่างๆเนี่ยจาก Google จาก YouTube จาก TikTok จากแพลตฟอร์มต่างๆที่ที่มันเป็นแบบอย่าง แอล เอ็ม เอส เนี่ย Learning Management System หรือ แพลตฟอร์มที่มันขายคอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆซึ่ง หลายๆคอร์สเนี่ยสอนดีกว่าอาจารย์หลายๆท่านแล้วก็อาจจะมีเนื้อหาเชิงลึกมากกว่า มหาวิทยาลัยด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าอะไร เมื่อความคุ้นชินแบบนี้มันต่อเนื่องมาเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะทำให้เด็กเริ่มรู้สึกว่าการมาเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่อาจจะไม่ได้เนื้อหาที่แบบละเอียดลึกมากนักถ้าอาจารย์ท่านนั้นแบบไม่ได้เชี่ยวชาญอยู่ในแวดวงนั้นจริงๆเงี้ยก็ไปหาเรียนตามคอร์สเรียนออนไลน์ได้หรือมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเอ่อเด็กเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้หมดนะครับอาจารย์อาจจะสอนช้าไปด้วยซ้ำนะฮะสิ่งนี้เองแหละครับที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้ให้การเรียนการสอนในระบบเนี่ยหรือในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเริ่มลดน้อยถอยลงความสำคัญก็จะเริ่มลดลงห้องเรียนกลายเป็นห้องที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากกว่ามานั่งเลคเชอร์ เด็กเองก็ไม่ได้อยากมานั่งฟังอาจารย์ยืนอ่านสไลด์ฟังเออเด็กจะรู้สึกว่าการที่เขาได้พูดได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึก สำคัญมีตัวตนแล้วรู้สึกดีไปด้วยนะครับ อาจารย์ เองเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนเป็นเหมือนแบบกระบวนการนะกระบวนการในการ จัดการคลาสเรียนให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนบทบาทมันเปลี่ยนนะแล้วทีนี้ห้าปีสิบปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น คือเอาส่วนตัวเลยเรามองว่า ปริญญาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความสำคัญมากไปกว่า certificate ที่เขาจะไปได้จากบางทีจาก Google จากแพลตฟอร์มต่างๆที่มี กระบวนการเรียนรู้แล้ว deep ลงไปในเรื่องเรื่องนั้นแล้วเขาสามารถจบคอร์สเราได้ certificate อันนี้เพื่อไปสมัครงานเพื่อไปหางานทำอย่างเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออจริง นะครับ ปริญญาเองอาจจะไม่ได้สำคัญแล้ว มหาวิทยาลัยอาจจะเริ่มทยอยถูกปิดเพราะว่า จำนวนเด็กที่เข้าเรียนในระบบอาจจะน้อยลงเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่เราก็พยายาม เตือนตัวเองนะว่าเอ๊ะอนาคตเนี่ยการเรียนการสอนก็ต้องปรับตัวอาจารย์เองก็ต้องปรับนะวิธีการรูปแบบต่างๆก็เปลี่ยนไป สาเหตุที่ผมมานั่งคุยเรื่องนี้หรือหรืออยากรู้เรื่องนี้ก็คือว่าด้วยความที่ลูกชายเองก็กำลังจะโตเนาะเขาก็จะเป็นอัลฟาที่กำลังจะโตมาเราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นหุ่นยนต์จะมาครองโลกตามที่เขาว่าไหม เอ ไอ จะมาทำงานแทนมนุษย์จริงหรือเปล่า แต่แน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมให้ลูกคือนี่แหละ เอ่อเทรนด์ต่างๆที่เราจะต้องไปไปสืบเสาะมาไปรับรู้มาแล้วก็มาปรับใช้กับกับเด็กที่มันกำลังจะโตในในวันเนี้ยนะฮะไปถึงอนาคตนะครับก็ถือเป็นมุมมองนะที่อยากมาแลกเปลี่ยนจริงๆคล้ายๆการมาระบายระบายว่าเอ้ยถ้าถ้าใครสักคนที่มีมีลูกอยู่ในวัยใกล้ๆผมเนี่ยน่าจะได้มุมมองไปบ้างนะครับนะถือว่าเป็นการมาแลกเปลี่ยนกัน สั้นๆนะครับก็เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับอย่าลืมติดตามนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามที่ยูทูบเบอร์เขาพูดกันนะครับไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้า The Story Matter ครับ